เดี๋ยวบุญส่งถึงจะต่อคอมพิวเตอร์ใหม่ครับ เคสนี้ใช้อยู่เป็นประจำ ตัวนี้ไปลงวินโดว์มาใหม่ แล้วก็สิลองเอาสายจากเครื่องนี้มาต่อเครื่องนี้เบิ่งว่าลงวินโดว์มาใหม่แล้วสิเยี่ยมยอดส่ำใดครับ ใส่สายสัญญาณก่อนครับ อันนี้ก็คีย์บอร์ด สายนี้สายใส่พาวเวอร์ ใส่ไฟฟ้านะตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมาส์ เมาส์ นี่เมาส์ครับ เมาส์ใส่นี้ มีไฟเข้าตรงนี้ ตัวนี้นำสัญญาณไปใส่จอ สายไฟอาจจะรุงรังแหน่ เดี๋ยวจั่งเก็บให้เรียบร้อย <laughs> ครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว ทางหลังเสร็จแล้ว นี่ก็ต่อเข้าซับวูฟเฟอร์นะครับ เสียง ส่วนตู้ลำโพงนี่อยู่ข้างล่างครับ เห็นบ่ มีสัญญาณไฟขึ้นแล้ว ตู้ลำโพงต่อเข้าหม่องนี้ ตรงช่องกลางนะครับ โอเค บาดนี้เดี๋ยวไปลองเปิดเบิ่งครับ เปิดตรงนี้ครับ เสียงพัดลมขึ้นแล้ว แปลว่าได้ผล ปุ้น จอขึ้นแล้ว พึบพับเลย คอมเครื่องนี้เร็วมากนะครับ นี่เครื่องนี้ใช้อยู่เป็นประจำครับ เครื่องนี้เพิ่งไปลงวินโดว์มามื้อนี้ ไวครับ พึบพับขึ้นเลย เห็นบ่ครับ เชื่อมอินเทอร์เน็ต นี่เมาส์ครับ คีย์บอร์ด เดี๋ยวเชื่อมอินเทอร์เน็ตก่อนครับ เข้าตรงนี้ ปึ๊บ ตอนนี้ผมก็ได้เสียบตัวรับสัญญาณ Wi-Fi เข้าไปในคอม PC แล้วนะครับ ตัวนี้บ่ต้องเฮ็ดอิหยังครับ เสียบปุ๊บมันก็รับสัญญาณ Wi-Fi ได้เลยนะครับ ครับ ต้องเมาบ่ครับ ครับ สัญญาณ Wi-Fi จะขึ้นเลยครับ เสียบปุ๊บเข้าไป ขึ้นปั๊บ ขึ้น Google เลยครับ เข้า YouTube ก็ได้ เข้า Facebook เดี๋ยวเข้า Facebook นะครับเนาะ ลบ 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 เข้าเฟซก็ F F ขึ้นแล้วครับ ขึ้นเฟซแล้ว ปั๊บ ปั๊บ โอเค กรอกอีเมลเลย อีเมลแล้วก็ใส่รหัส เข้าสู่ระบบ ปึ๊บ จะไปโชว์ในมือถือนะครับเนาะ โชว์ในมือถือ เราก็ไปเข้า ไปกดยืนยันในมือถือครับ ปึ๊บ ใช่ฉันเอง เสร็จสิ้น จบ ตรงนี้ก็เป็นคอม PC ส่วนตัว ผมก็บันทึกรหัสเลยก็แล้วกัน เรียบร้อย ลงชื่อเข้าใช้ Google Chrome แล้วก็ลงอีเมลอีก <laughs> อีกรอบ เพราะว่าเป็นคอมเพิ่งไปลง Windows มาใหม่ เราต้องใส่อีเมลอีกรอบนึง ลงชื่อเข้าใช้ Google Chrome ก่อน แล้วก็กดปึ๊บ วิ่งปรื๊ด แล้วเราก็ใส่รหัส รหัสอีเมล โอเค ปึ๊บ แล้วก็ไปที่เฟซเราเลย กดอนุญาต เชื่อถืออุปกรณ์นี้ ยืนยันว่าเป็นฉันเสมอ เชื่อถืออุปกรณ์นี้ เชื่อถือ ใส่รหัสผ่านเฟซอีกรอบ เข้าได้แล้ว <laughs> นี่ <laughs> บุญส่งถึงรักษาสี <laughs> ในที่สุดเราก็ใช้คอมเครื่องใหม่ที่เราไปลงโปรแกรมมาสำเร็จ ไปลง Windows มานะครับ คอมเครื่องนี้ของบุญส่งถึง เร็วและแรงมากๆครับ กดนี้ไปพร้อมกับเมาส์เลยนะครับ พรับพรับเลยนะครับ เร็วมากครับ คอมตัวนี้เร็วมากๆ เยี่ยมไปเลย ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ